ครับ <coughs> ก็ขอสวัสดีนะครับ พี่ป้าน้าอา ลูกๆหลานๆทุกคนนะครับ วันนี้นะครับ บุญร่วมมีดหมอนะครับ หลวงพ่อเดิมนะครับ ก็ได้มาเสนอนะครับ มีดหลวงพ่อเดิมสองเล่มนะครับ เรียกว่าเป็นมีดยุคต้นนะครับ ด้ามไม้ฝักไม้นะครับ ทั้งสองเล่มนะครับ เป็นมีดยุคต้น มีมีดมีอายุนะครับ อย่างเล่มนี้นะครับ เล่มแรกนี้นะครับ ดูครับความเก่านะครับ ความสวยงามแบบโบราณแบบยุคต้นนะครับ แบบยุคเก่านะครับ อันนี้เขาไปลงรักถักเชือกมานะครับ นี่เจ้าของเดิมนะครับ นี่นะครับ ปอกรัดกลั่นมีดตรงนี้นะครับ เป็นทองเหลืองนะครับ นี่ หรือว่าเป็นเหล็กผสมเงินนะครับ มีดยุคต้นนั้นนะครับ จะหลายรูปแบบนะครับ เล่มนี้นะครับ รูปแบบมีดทรงอิโต้นะครับ นี่นะครับ เป็นทองเหลืองนะครับ หรือว่าเป็นเงินนะครับ ผสม นี่นะครับ ซึ่งมีความคงทนนะครับ สนิมไม่กินอย่างนี้นะครับ พกเหน็บกับเอวก็สนิมไม่ขึ้นนะครับ ผู้เฒ่าผู้แก่สมัยก่อนนี้นะครับ สะพายตรงย่ามอย่างนั้นนะครับ แล้วก็เหน็บกับเอวนะครับ ไปไหนมาไหนพกติดตัวตลอดอะไรอย่างนี้นะครับ นี่นะครับ สวยงามนะครับ ท่านที่สนใจนะครับ มีดของหลวงพ่อเดิมนะครับ มีดยุคต้นนะครับ รุ่นเก่าๆนะครับ บูชาไปแล้วก็สบายใจนะครับ เอาไปพึ่งพานะครับ พุทธคุณนะครับ ป้องกันคุณไสย ป้องกันมนต์ดำ ขับไล่คุณไสย ขับไล่มนต์ดำนะครับ ลมเพลมพัดอะไรอย่างนี้นะครับ ค้าขายก็เอาไปไว้บนหิ้งพระนะครับ กราบไหว้ขอพรท่านนะครับ ค้าขายก็จะเจริญรุ่งเรืองอย่างนี้นะครับ ในด้านเมตตามหานิยมนะครับ ในด้านแคล้วคลาดปลอดภัยอยู่ยงคงกระพันนะครับ ในด้านป้องกันภัยร้ายต่างๆนะครับ ไม่ให้เข้ามากล้ำกรายในครอบครัวนะครับ นี่นะครับ ค้าขายก็นะครับ เมตตามหานิยมนะครับ ค้าขายดีนะครับ นี่นะครับ ชีวิตก็จะมีแต่ความสุขความเจริญนะครับ แม้แต่ผู้ที่คิดร้ายนะครับ กับเราครอบครัวเรานะครับ สิ่งเหล่านั้นนะครับ จะย้อนกลับไปหาผู้ที่คิดร้ายกับเรานะครับ ทำให้เขาแพ้ภัยของเขาไปเองนะครับ ครอบครัวเราก็จะมีแต่ความอบอุ่นนะครับ เรามีมีดหลวงพ่อเดิม หลวงพ่อเดิมเป็นผู้ที่มีจิตเมตตานะครับ ผู้มีบรรลุธรรมนะครับ นี่นะครับ มีดเล่มนี้นะครับ ดูความเก่านะครับ ภายในนะครับ โอ้โหนะครับ สวยงามมากเลยนะครับ นี่นะครับ ท่านที่สนใจนะครับ โทรมานะครับ ที่เบอร์ 088 586 1329 นะครับ <coughs> ความยาวรวมด้ามนะครับ 16 นิ้วนะครับ เฉพาะใบ 9 นิ้วนะครับ นี่โอ้โหนะครับ มาดูบนใบมีดกันนะครับ นี่นะครับ ตอกลายยันตรีไว้นะครับ <coughs> ลายยันตรีหรือว่าลายนะครับ สี่ทิศนะครับ นี่นะครับ ตอกไว้บนใบมีดนะครับ ด้วยช่างฝีมือช่างสอนนะครับ มีดยุคต้นนะครับ นี่นะครับ ตอกลายหน้าเกี้ยวนะครับ โอ้โหนะครับ ศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังนะครับ ลายหน้าเกี้ยวนี่ก็นะครับ ความหมายก็ให้รักใคร่กลมเกลียว สามัคคีกันในครอบครัวนะครับ ทำให้ครอบครัวมีแต่ความอบอุ่นความสุขนะครับ นี่นะครับ สวยงามนะครับ ปิดด้วยตัวอุนะครับ นี่นะครับ ตรงนี้ยันต์สามเรียกว่ายันต์ใบพัดนะครับ นี่นะครับ วัตถุมงคลของหลวงพ่อนะครับ ตอกจะมีนะครับ ยันต์สาม ยันต์ตัวอุนะครับ ประจำนะครับ นี่นะครับ ทั้งสองฝั่งนะครับ สวยงามนะครับ เหล็กอย่างดีนะครับ เหล็กยุคเก่านั้นนะครับ จะเป็นเหล็กผสมมวลสารนะครับ ผสมมวลสารหลายอย่างนะครับ ตามความเชื่อเพิ่มความศักดิ์สิทธิ์นะครับ นี่นะครับ ยันต์ปิดตามหาอุดของหลวงพ่อเดิมนะครับ นี่นะครับ สวยงามนะครับ ปิดด้วยตัวอุนะครับ ฝั่งนี้นะครับ ตอกพระคาถานะครับ คาถาพระเจ้า พระพุทธเจ้านะครับ คาถาพระพุทธเจ้านะครับ มงกุฎพระพุทธเจ้า นี่นะครับ นี่นะครับ ปิดด้วยใบยันต์สาม ยันต์ใบพัดนะครับ ฝั่งนี้ตอกไว้บนตัวนาคอย่างนี้นะครับ นี่นะครับ เป็นยันต์พระเจ้า 16 พระองค์นะครับ นี่นะครับ โอ้โหนะครับ ศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังนะครับ มองไม่ค่อยเห็นนะครับ อักขระนะครับ ตอกไว้บนตัวนาคนี้นะครับ แต่รู้ว่า ก็เป็นยันต์คาถาพระเจ้า 16 พระองค์นะครับ ซึ่งมีความศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังนะครับ นี่นะครับ บนตัวนาคนี่นะครับ เขานะครับ เรียกว่านะครับ ลงรักนะครับ ถักหวายถักเชือกมานะครับ ครับมองไม่ค่อยเห็นนะครับ นี่นะครับลางๆนะครับ ท่านที่สนใจนะครับมีด นะครับทรงมีดอิโต้นะครับของหลวงพ่อเดิมนะครับ ก็ โทรมาปรึกษาพูดคุยกันนะครับ ถ้าจะเอาไปบูชานะครับนี่นะครับ โอ้โหนะครับดูสวยครับนะครับ ความยาวของใบ9นิ้วนะครับใบ9นิ้วยาวรวมด้าม16นิ้วนะครับ ขนาดใหญ่นะครับ สมัยก่อนนะครับคนแก่นะครับพกใหญ่ๆอย่างนี้แหละครับนะครับ ไปเขาไปดงไปป่านะครับ ป้องกันภัยร้ายต่างๆนะครับดูการเข้าข้างนะครับ แน่นเปี้ยนะครับไม่มีโยกไม่มีคลอนนะครับนี่นะครับ สวยงามนะครับ สวยงามครับท่านที่สนใจก็โทรมานะครับ ที่เบอร์ 0885861329 นะครับ เราก็มาดูอีกหนึ่งเล่มนะครับนี่นะครับ เล่มนั้นเป็นมีดอิโต้นะครับ ส่วนเล่มนี้นะครับ จะ เป็นมีดยุบต้นเหมือนกันนะครับ นี่นะครับในรูปแบบ มีดขูดว่านนะครับก็ดูที่เนื้อไม้นะครับ ทั้งสองเล่มนี้นะครับผม คิดว่านะครับ ไม้ประดู่ชิงชันนะครับ <coughs> มี ไม่มากนะครับมีดประดู่ชิงชันนะครับนี่นะครับ ดูครับความเหี่ยวความย่นของไม้นะครับเก่านะครับ อายุ90กว่าปีนะครับ ก็จะมีรอยเหี่ยวรอยย่นอย่างนี้นะครับ นี่ แปะตั้งลายเงินนะครับนี่นะครับเขาเรียกว่าแปะตั้งลายเงินนะครับตรงนี้จะเป็นนาคนะครับนี่นะครับ นี่นะครับเป็นนาคนะครับ เป็นแปะตั้งนะครับ เป็นเงินนะครับ นี่นะครับสวยงามครับ ท่านที่สนใจนะครับ โทรมานะครับ 0885861329 นะครับนี่นะครับ ลายเงินลายแบบโบราณนะครับลายยุบต้นนะครับ มียุบต้นนะครับแบบนี้นะครับ แปะตังลายเงินนะครับโอ้โหดูครับ ความเหี่ยวของไม้นะครับ อายุถึงยุคหลวงพ่อเดิมปลุกเสกนะครับ มีดเล่มนี้นะครับได้มาแถวแถวพื้นที่วัดหนองโพนะครับนี่นะครับ โอ้โหดูครับไม้ ดูครับ สวยครับ นี่นะครับ ความยาวรวมด้าม 16 นิ้วเหมือนกันนะครับ ใบ 9 นิ้วนะครับ นี่นะครับ ดูครับ เป็นรูปทรงมีดขูดว่านนะครับ นี่นะครับ ภายในเก่านะครับ โอ้โห นะครับ สวยงามนะครับ นะครับ ท่านที่นะครับ ศึกษาเรียนรู้นะครับ เข้าใจแล้วนะครับ ก็โทรมานะครับ จะเอาไปบูชากันนะครับ มีดขูดว่านนะครับ สมัยก่อนนะครับ หลวงพ่อเดิมได้ไปเรียนวิชาต่างๆนะครับ <coughs> ในด้านสมุนไพรนะครับ ก็เลยนะครับ คิดค้นขึ้นมานะครับ แล้วก็ให้ช่างทำขึ้นมานะครับ แต่จะมีเล่มเล็กๆนะครับ ของหลวงพ่อเดิมนะครับ ใช้ประจำนะครับ เดินทางไปไหนมาไหนเจอยานะครับ หลวงพ่อเดิมก็เอานะครับ มีดขูดว่านแบบนี้นะครับ นะครับ กรีดรอบนะครับ กรีดรอบตัวยานะครับ ว่านนั้นนะครับ นะครับ หรือว่าพวกเถาวัลย์พวกอะไรงั้นก็หั่นนะครับ แล้วมาทำสมุนไพรนะครับ ช่วงนั้นนะครับ มีโรคระบาดร้ายแรงนะครับ หลวงพ่อเดิมนะครับ เรียนวิชาอาคมต่างๆ จากพระอาจารย์นะครับ หลวงพ่อเงินวัดพระปรางเหลืองนะครับ หลวงพ่ออะไรล่ะ หลวงปู่สุขอย่างนี้นะครับ นะครับ หลวงพ่อเทศวัดสะทะเล หลวงพ่อเทศวัดอะไร หลวงพ่อเทศนะครับ วัดสะทะเลอย่างนี้นะครับ หลวงพ่อเฮงวัดเขาดินอย่างนี้นะครับ นะครับ เป็นอาจารย์ของหลวงพ่อเดิมทั้งนั้นนะครับ นะครับ เรียนวิชาอาคมต่างๆนะครับ นะครับ ในด้านสมุนไพรนะครับ ในด้านนะครับ ทำมีดหมอนะครับ ด้านงา ด้านแกะอะไรอย่างนี้นะครับ นะครับ นี่นะครับ มีดเล่มนี้นะครับ เป็นมีดขูดว่านนะครับ นะครับ จึงมีความศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังไม่แพ้กันกับมีดหมอทั่วไปนะครับ ในด้านพุทธคุณก็เหมือนกันนะครับ ทำน้ำมนต์อาบ ทำน้ำมนต์กินนะครับ กับขับไล่คุณไสย ขับไล่มนต์ดำนะครับ สิ่งชั่วร้ายเลวร้าย เสนียดจังไรต่างๆ ในร่างกายออกไปนะครับ นะครับ ชีวิตก็จะดีขึ้นเรื่อยๆนะครับ นะครับ หลังจากทำไปแล้วนะครับ กินน้ำมนต์แล้วนะครับ นี่นะครับ ดูเหล็กนะครับ นะครับ เหล็กยุคเก่านั้นผสมมวลสารอาถรรพ์หลายอย่างนะครับ นะครับ นี่นะครับ ความยาวของใบใน 9 นิ้วนะครับ นะครับ นี่นะครับ ยาวรวมด้าม 16 นิ้วนะครับ นี่นะครับ โอ้โห ดูครับ ดูตอกลายนะครับ นะครับ ฝั่งนี้นะครับ จะตอกไว้นะครับ พ.ศ. 2456 นะครับ นี่นะครับ และฝั่งนี้นะครับ ตอกไว้หลวงพ่อเดิมนะครับ วัดหนองโพนะครับ นี่นะครับ สวยงามชัดเจนนะครับ ดูการเข้าคลั่งนะครับ แน่นเปี้ยนะครับ ไม่มีโยกไม่มีคลอนนะครับ นี่นะครับ สวยงามนะครับ ท่านสนใจนะใดเล่มไหนนะครับ ก็ปรึกษากันได้นะครับ โทรมาที่เบอร์ 0885861329 นะครับ นี่นะครับ มีดขูดว่านทำสมุนไพรนะครับ ของหลวงพ่อเดิมนะครับ นี่นะครับ สวยงามนะครับ นี่ ท่านที่สนใจเล่มไหนนะครับ ก็โทรมานะครับ ที่เบอร์ 0885861329 นะครับ วันนี้ทั้งสองเล่มนะครับ ในรูปแบบ ไร้รูปแบบนะครับ มีดยุคต้นนะครับ นี่นะครับ ลักษณะมีดขูดว่านและก็มีดอีโต้นะครับ สนใจเล่มไหนนะครับ ในด้านเมตตามหานิยมค้าขายนะครับ ในด้านนะครับ ป้องกันภัยร้ายต่างๆนะครับ ในด้านแคล้วคลาดปลอดภัยนะครับ ในด้านป้องกันคุณไสยมนต์ดำนะครับ ขับไล่คุณไสยมนต์ดำนะครับ ได้นะครับ เรามีมีดหลวงพ่อเดิมไปไว้ติดบ้านติดรถนะครับ นี่นะครับ ป้องกันภัยต่างๆนะครับ ท่านที่เข้ามากันใหม่ๆนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ กดแชร์ กดไลค์ กดติดตามนะครับ เผื่อคลิปข้างหน้านะครับ ท่านจะได้ไม่พลาดนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ นี่นะครับ ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ